สวัสดีค่ะ มาพบกับพวกเรา
ครูมนค่ะ
ครูเกตค่ะ
กับรายการโลกคณิตไม่ยากอย่างที่คิด ครูเกตคะ วันนี้เราจะมาสอนวิชาคณิตศาสตร์ระดับชั้นป .ห้า เรื่องอะไรกันคะ
วันนี้เราจะมาสอนเรื่องกราฟเส้นค่ะ
รู้กันหรือไม่คะว่าที่เรียกว่ากราฟเส้นเนี่ย กราฟเส้นมันคืออะไร มีลักษณะยังไง และมีประโยชน์ยังไงบ้าง
หลายๆ คนกำลังสงสัยกันอยู่ใช่ไหมล่ะคะ งั้นเรามาพบกับครูผู้ที่จะมาให้ความรู้กับเราเลยค่ะ ขอเชิญพบกับ
ครูบัวทิพย์ค่ะ
อาโฮมค่ะ
ครูบัวทิพย์คะ แล้วกราฟเส้นเนี่ยคืออะไร แล้วมีลักษณะยังไงบ้างคะ
กราฟเส้นคือการนำเสนอข้อมูลในรูปแบบหนึ่งค่ะ ซึ่งจะใช้ส่วนของเส้นตรงเชื่อมจุดต่างๆ ซึ่งจุดต่างๆเหล่านี้นะคะ จะใช้แทนปริมาณของข้อมูลแต่ละรายการค่ะ กราฟเส้นจะนิยมใช้นำเสนอข้อมูลที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่องตามลำดับก่อนหลังของเวลา ทั้งนี้ก็เพราะว่าจะช่วยให้เห็นภาพได้ง่ายขึ้นค่ะ
ครูบัวทิพย์คะ แล้วแต่ละส่วนเนี้ยมันคืออะไรบ้างคะ
นี่คือองค์ประกอบของกราฟเส้นค่ะ โดยกราฟเส้นนะคะจะมีองค์ประกอบอยู่สองส่วนค่ะ ส่วนที่หนึ่งคือชื่อของกราฟเส้นค่ะ ส่วนที่สองก็คือตัวกราฟเส้นค่ะ เรามาดูส่วนที่เป็นชื่อกราฟเส้นกันค่ะ ชื่อกราฟเส้นก็คือส่วนที่บอกว่าเราต้องการนำเสนออะไร ซึ่งในตัวอย่างนี้นะคะ ชื่อกราฟเส้นก็คืออุณหภูมิของอากาศบริเวณท้องฟ้าจำลองจังหวัดกรุงเทพมหานครในวันที่ สามสิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ ส่วนตัวกราฟเส้นนะคะ จะแบ่งออกเป็นเส้นแสดงรายการและเส้นแสดงจำนวนค่ะ โดยเส้นแสดงรายการจะต้องไม่มีหัวลูกศรนะคะ แต่เส้นแสดงจำนวนจะต้องมีหัวลูกศรดังภาพเลยค่ะ แล้วครูมนพอจะบอกได้ไหมคะ ว่ากราฟเส้นสองแบบนี้แตกต่างกันตรงไหน
ตรงนี้ค่ะ กราฟเส้นแบบแรกไม่มีรอยหยักบนเส้นแสดงจำนวน แต่กราฟเส้นแบบที่สองจะมีรอยหยักบนเส้นแสดงจำนวนค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วครูมนทราบหรือไม่คะ ว่าทำไมกราฟเส้นแบบแรกถึงได้ไม่มีรอยหยัก แล้วกราฟเส้นแบบที่สองถึงได้มีรอยหยัก
ไม่ทราบค่ะ
ก็เพราะว่ากราฟเส้นแบบที่สองนะคะ ข้อมูลแสดงรายการนั้นมีปริมาณมากหรือมีปริมาณใกล้เคียงกันมาก จึงต้องมีการย่นระยะที่เส้นแสดงจำนวนค่ะ
เมื่อเรารู้ว่ากราฟเส้นคืออะไรนะคะ ต่อมาเรามาดูวิธีการอ่านกราฟเส้นกันเลยค่ะ ครูบัวทิพย์คะการอ่านกราฟเส้นมีวิธีการอ่านยังไงบ้างคะ
การอ่านกราฟเส้นนะคะ สามารถทำได้โดยเทียบจุดบนเส้นกราฟ กับเส้นแสดงจำนวนหรือเส้นแสดงรายการค่ะ เรามาดูตัวอย่างการอ่านกราฟเส้นกันดีกว่าค่ะ กราฟเส้นนี้แสดงข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องอุณหภูมิของอากาศในวันที่ แปดถึงเก้า มกราคม ปี พศ สองพันห้ ร้อยหกสิบสอง โดยที่เส้นแสดงจำนวนจะแสดงอุณหภูมิ มีหน่วยเป็นองศาเซลเซียส และเส้นแสดงรายการจะแสดงเวลา เช่น เมื่อเราเทียบจุดที่ตรงกับวันที่ แปด มกราคม ปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เวลา สิบแปด นาฬิกากับอุณหภูมิ จะพบว่ามีอุณหภูมิเป็น ยี่สิบแปด องศาเซลเซียส และตั้งแต่เวลา หก นาฬิกาถึง สิบ นาฬิกาของวันที่ เก้า มกราคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จะมีอุณหภูมิของอากาศเปลี่ยนแปลงมากที่สุด ทั้งนี้ก็เพราะว่าเส้นกราฟ ณ เวลา หก นาฬิกาถึง สิบ นาฬิกานั้นจะค่อนข้างมีความชันมากกว่าช่วงอื่นค่ะ
อ๋อ อ่านแบบนี้นี่เอง ง่ายจริงๆเลยนะคะ
ต่อไปครูมุกจะมาให้ความรู้เราเกี่ยวกับการเขียนกราฟเส้นค่ะ ครูมุกคะ การเขียนกราฟเส้นเนี่ยมีหลักการเขียนยังไงบ้างคะ
การเขียนกราฟเส้นมีหลักการง่ายๆดังนี้ค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งคือ เขียนชื่อกราฟเส้นก่อนค่ะ ขั้นตอนที่สอง เขียนส่วนของเส้นตรงสองเส้นที่ตั้งฉากกัน แล้วเขียนเส้นแสดงรายการ แสดงช่วงเวลาของข้อมูลแต่ละรายการ หลังจากนั้นเขียนเส้นแสดงจำนวนหรือปริมาณของข้อมูลแต่ละรายการค่ะ ขั้นตอนที่สาม เขียนจุดเพื่อแสดงจำนวนหรือปริมาณของข้อมูลแต่ละช่วงเวลา ขั้นตอนที่สี่ เขียนเส้นตรงเชื่อมจุดจากจุดแรกไปยังจุดถัดไป จนถึงจุดสุดท้าย และเด็กๆอย่าลืมนะคะว่าระยะห่างระหว่างข้อมูลแต่ละรายการควรเท่ากันด้วยค่ะ
ต่อไปเรามาดูการแก้โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับกราฟเส้นกันนะคะ ครูมุกคะ การแก้โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับกราฟเส้นเนี่ยมีหลักการอย่างไรบ้างคะ
หลักการแก้ปัญหาโจทย์ปัญหากราฟเส้น มีหลักการง่ายๆ โดยเด็กๆจะต้องใช้ข้อมูลจากกราฟเส้นในการหาคำตอบของโจทย์ปัญหา นั่นคือจะต้องอ่านกราฟเส้นเป็นและเข้าใจขั้นตอนการแก้ปัญหา ซึ่งมีอยู่สี่ขั้นตอนดังนี้ค่ะ ขั้นที่หนึ่ง ขั้นทำความเข้าใจปัญหา ในขั้นนี้จะเป็นการระบุส่วนสำคัญของปัญหาซึ่งได้แก่ ตัวไม่รู้ค่าและเงื่อนไขค่ะ ขั้นที่สอง ขั้นวางแผนแก้ปัญหา ในขั้นตอนนี้จะหาความเชื่อมโยงหรือความสัมพันธ์ ระหว่างข้อมูลและตัวไม่รู้ค่า แล้วนำความสัมพันธ์มาผสมผสานกับประสบการณ์ เพื่อกำหนดแนวทางหรือแผนในการแก้ปัญหาค่ะ ขั้นที่สาม ขั้นดำเนินการตามแผน ในขั้นตอนนี้ต้องการให้เด็กๆลงมือปฏิบัติตามแนวทาง หรือแผนที่วางไว้ ขั้นที่สี่ ขั้นตรวจสอบผล ในขั้นตอนนี้ต้องการให้มองย้อนกลับไปยังคำตอบที่ได้มาจากการตรวจสอบความถูกต้อง ความสมเหตุสมผล และยุทธวิธีที่ใช้ในการแก้ปัญหา และพิจารณาดูคำตอบว่ามีคำตอ และยุทธวิธีอื่นอีกหรือไม่ค่ะ เรามาดูตัวอย่างการแก้ปัญหากราฟเส้นกันค่ะ ประเทศไทยใช้พลังงานจากแหล่งต่างๆ เช่น น้ำ แสงอาทิตย์ ลม ถ่านหิน น้ำมัน ก๊าซธรรมชาติในการผลิตไฟฟ้า ซึ่งการไฟฟ้าผลิตแห่งประเทศไทย กระทรวงพลังงานรายงานปริมาณการใช้ถ่านหินลิกไนต์ในการผลิตไฟฟ้า พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ ดังกราฟเส้นนี้ค่ะ คำถามถามว่าตั้งแต่ พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ใช้ถ่านหินลิกไนต์ปีละกี่ล้านตัน จากขั้นตอนการแก้ปัญหาที่มีอยู่ทั้งหมด สี่ ขั้นตอน คือ ขั้นที่หนึ่ง ทำความเข้าใจปัญหา จะเห็นได้ว่าโจทย์กำหนดให้ปริมาณการใช้ถ่านหินลิกไนต์ในการผลิตไฟฟ้าของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ ดังกราฟเส้นนี้ และโจทย์ถามว่าตั้งแต่ พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยใช้ถ่านหินลิกไนต์เฉลี่ยปีละกี่ล้านตัน ขั้นที่สอง วางแผนแก้ปัญหา จะได้ว่าถ้าต้องการเฉลี่ยปริมาณการใช้ถ่านหินลิกไนต์ต่อปี จะต้องนำปริมาณการใช้ถ่านหินลิกไนต์แต่ละปีมารวมกัน แล้วหารด้วยจำนวนปีดังกล่าว ขั้นที่สาม ขั้นดำเนินการตามแผน
ถ่านหินลิกไนต์ที่ใช้ไปทั้งหมดตั้งแต่ พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ มีปริมาณดังนี้ สิบหกจุดเก้า บวก ยี่สิบจุดสี่ บวก สิบสี่จุดสามหก บวก สิบหกจุดสี่หนึ่ง บวก สิบห้าจุดเก้าหนึ่ง เท่ากับ แปดสิบสามจุดเก้าแปด ล้านตัน และตั้งแต่ พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึง พศ สองพันห้าร้อยหกสิบ คิดเป็นระยะเวลา ห้า ปี ดังนั้นแต่ละปีจะมีการใช้ถ่านหินลิกไนต์เฉลี่ยเป็น แปดสิบสามจุดเก้าแปด หารด้วย ห้า เท่ากับ สิบหกจุดเจ็ดเก้าหก ล้านตันค่ะ ขั้นที่สี่ ตรวจสอบ คำตอบที่ได้คือมีใช้ถ่านหินลิกไนต์เฉลี่ยเป็น สิบหกจุดเจ็ดเก้าหก ล้านตัน ดังนั้น ในระยะเวลา ห้า ปีจะมีการใช้ถ่านหินลิกไนต์ทั้งหมด สิบหกจุดเจ็ดเก้าหก คูณ ห้า เท่ากับ แปดสิบสามจุดเก้าแปด และ สิบหกจุดเก้า บวก ยี่สิบจุดสี่ บวก สิบสี่จุดสามหก บวก สิบหกจุดสี่หนึ่ง บวก สิบห้าจุดเก้าหนึ่ง เท่ากับ แปดสิบสามจุดเก้าแปด ล้านตัน ดังนั้นคำตอบที่ได้จึงเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลแล้วค่ะ
เด็กๆ คงจะได้รับความรู้และความสนุกจากเรื่องกราฟเส้นกันไปเยอะพอสมควรเลยนะคะ และก็อย่าลืมกลับไปทบทวนฝึกฝนความรู้เกี่ยวกับเรื่องกราฟเส้นกันด้วยค่ะ
เห็นไหมคะน้องๆว่าคณิตศาสตร์ไม่ยากอย่างที่คิด โลกของ Mathematics ยังต้อนรับน้องๆและเด็กๆให้เข้ามาเรียนรู้ได้อย่างไร้ขีดจำกัดค่ะ
ว้าเสียดายจังเวลาของเราได้หมดลงแล้วนะคะ
รายการโลกคณิตไม่ยากอย่างที่คิด
ครูมนค่ะ
ภูเก็ตค่ะ
ครูบัวทิพย์ค่ะ
คุณมุกค่ะ
ขอลาไปก่อน
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย